มาค่ะสู่ผู้เข้าแข่งขันคนที่5 2 1ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ และนี่คือพิธีเปิดงานเจ๊พาชิม Spicy Food อยากนำพาของอร่อยอร่อยค่ะ ของคาวของหวานจากหลายพื้นที่ใน
ค่ะ ตอนเนี้ยพี่ ขยันตั้งใจทำมาหากินสู้ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็หลังจากที่มีข่าวเรื่องกระแสต่างๆ ก็ได้ตั้งใจทำมาหากินอย่างเดียวเลยทำงาน ทุกอย่างที่ผ่านมาก็คือมีความตั้งใจอยากจะใช้หนี้ให้หมด ให้เร็วที่สุด อะไรที่มันสามารถทำให้มันได้มีรายได้ขึ้นมาผมทำหมดเลย
แล้วตอนนี้คนที่เหลือเป็นหนี้เราเนี่ยเหลือเยอะอยู่
ตอนนี้เหลือน้อยมากๆครับเหลือน้อยมากๆผมก็ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ ผู้มีพระคุณกับผมทุกท่านที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีช่องทางในการหาเงินนะครับตอนนี้หนี้สินของผมผมบอกได้คำเดียวว่าเหลือน้อยมากๆนะครับผมเหลือน้อยที่สุดและนิดเดียวเองไม่ไกลเกินฝัน
สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยให้บทเรียนอะไรกับชีวิตเราบ้าง
ให้บทเรียนในการใช้สติครับให้บทเรียนในการใช้สติให้บทเรียนในการวางแผนจัดการระบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเองเรื่องของระบบบริหารเรื่องของการเงินเองอะไรเงี้ยมันให้ทุกอย่างหมดเลยมันตอนนี้ผมทำอะไรผมจะ มีสติเยอะที่สุดเลยครับผม
แล้วตอนนี้งานบันเทิงหรือว่างานขายของปลาร้าทอดนี่เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เรื่องของการขายปลาร้าทอดเนี่ยผมก็มีการขายตามงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะครับแล้วก็ งานผู้หญิงทำมาหากินแล้วก็งานเจ๊พาชิมเนี่ยผมก็ไปออกงานตามปกติอยู่แล้วแต่นอกเหนือจากงานที่ไปขายของเนี่ยผมก็เล่นดนตรีกลางคืนด้วย เล่นดนตรีตามผับตามร้านต่างๆใช่ใช่ก็ทำวงร่วมกับพี่ๆเนี่ยแหละเวลาที่ผมว่างจากการขายของหรือช่วงที่ผมมีเวลาผมก็จะไปเล่นดนตรีกลางคืน
สุดท้ายนี้ คุณค่าของคำว่าโอกาสเนี่ยของพี่ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้คือคำว่าโอกาสของผมมันมีค่ามากที่สุดเลยมันมีค่าแบบ มันมีค่าให้คนรักษาไว้เพราะนี่ผมอย่างที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของผมแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เข้ามาในชีวิตผมเนี่ยผมจะรับมันแล้วก็รักษามันไว้อย่างดีที่สุดนะครับผมใครสนใจที่อยากจะอุดหนุนปลาร้าผมมาซื้อสินค้าผมก็ยินดีที่จะให้บริการอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งร้านอาหารหรือผับต่างๆที่เป็นรีสอร์ทก็ดีเป็นผับก็ดีสนใจจะเอาวงพวกเราไปเล่นก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมติดต่อมาทางช่องทาง Facebook ของจั๊กกะบุ๋มก็ได้นะครับหน้า Facebook ผมก็จะมีเบอร์โทรให้ติดต่อได้ติดต่อมาได้เลย
ตอนนี้มีวงใช่ไหมคะ
มีวงครับผมวงผมนี่ทีมงานทุกคนอยู่ครบหมดครับผม ทำเล่นดนตรีพวกเราจะเล่นกันแนวแบบ 90
ล็อก 90 ครับผม
ประมาณ 90
ล็อกเลยครับผม
ประมาณอยากฟังดนตรีแบบย้อนวัยแนว 90 ร็อกๆหน่อย มีกลิ่นอายของความเป็นร็อกไทยๆหน่อยก็ติดต่อพวกเรามาได้
บอกอีกทีว่าติดต่อทางด้านไหน
ติดต่อผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยครับพี่เจต <laughs> ช่องทางนี้เลย ติดต่อผ่านมาได้เลยครับนี่ ไม่ใช่ capture เลย capture เลย นะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านพี่เจตมาได้นะครับผมแล้วก็จะได้เจอ จั๊กกะบุ๋มไปร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีให้ฟัง เป็นอีก part หนึ่งเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกัน
มีเบอร์โทรติดต่อได้ไหมคะ
ติดต่อมาที่ 082 ครับ 4466 254 ครับ โทรมาได้เลยนะครับ
เรารวมตัวกันเนี่ยในนามของอะไรครับ
ผมจะชื่อวงเป็นวงจั๊กกะบุ๋มครับ วงหารมโหรีทีโพ หารมโหรีเป็นความยิ่งใหญ่ทางด้านดนตรี
ใหญ่มาก
มีความกล้าหาญ มีความกล้าหาญที่จะเล่นดนตรี
มั่นใจใช่ไหมครับว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่ของดนตรีไอหารมโหรีเนี่ย
ถูกต้องอ่ะแล้วอย่าไปคิดอย่างนั้นสิครับผม หารคือความกล้าหาญมโหรีคือดนตรี
มีความกล้าหาญ
ที่จะเล่นดนตรี
วงดนตรีไทย
ถูกต้องถูกต้อง
ยิ่งใหญ่ด้วย
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ หารมโหรีทีโพ ติดต่อมาได้ครับ โทรมานะ
พบกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เพิ่งจะขึ้นเมื่อกี้เอง
เพิ่งจบ4เพลงไง
ครับผม
น้ำลำไยมากแม่
ครับ
อร่อยอร่อย น้ำลำไยมากแม่
แม่เยอะครับ
แก้วหนึ่งเนี่ย แก้วใหญ่ๆนี่เต็มเลย
แก้วใหญ่เลย
แก้วใหญ่ๆนี่เต็มเลย
ลำไยเหรอครับ
น้ำแข็ง ลำไยเม็ดนึงมั้ง แต่เป็นที่อื่น
ที่อื่นที่นี่ไม่มี
ที่นี่หนักลำไยไม่หนักน้ำ
ไม่นะ ครับผม
อันนี้อย่าไปตกใจนะครับ นี่ร้านยำเจ๊ดาราอย่าไปคิดว่าเป็นหมูเด้งนะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฮิปโปแคะนะครับ
ไม่ใช่นะ อันนี้แม่ค้านะ
เป็นแม่ค้าที่สวยที่สุด
ครับผม
หลังๆมาผมดูโปรไฟล์ใน Facebook ของเนี่ย เริ่มมีการโชว์ว่าบิวโดยการโชว์ร่องนมแล้ว
โอ้ อาจจะ